สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามา ดี ไอ วาย นะครับ ตัดเหล็กยังไงให้ตรงนะครับผม เดี๋ยวเราสร้างตัวนี้ขึ้นมานะครับ นี่นะ ตรงนี้เราก็ เพื่อนเราก็ทำการยึด พุกไว้เรียบร้อยนะครับผม ให้แน่นนะครับผม แล้วก็มีแท่นตรงนี้นะครับ ปรับระดับได้ ต่อน็อตปรับสูงต่ำได้นะครับตัวนี้ ก็จะมาทำ ตัววัดขนาดนะครับเนี่ยครับกำลังสร้างอยู่นะครับ นี้เราก็ทำการตาบเกลียวเรียบร้อยนะครับ เจาะตาบเกลียวนะครับ รับประกันนะครับผม ตรงเท่ากันทุกตัวครับ ตรงเท่ากันทุกตัว เดี๋ยวรอติดตามชม ตอนต่อไปครับผม นี่นะครับผม พอเราได้อย่างนี้เราก็นำ เหล็กฉากนะครับผมมาแปะนะครับ มันจะได้เป็นแท่นแบบนี้นะครับผม ก็นำมาเชื่อมนะครับ เชื่อมติดกัน เดี๋ยวให้ช่างเชื่อมนะครับผม ก็สามารถทำตามได้นะครับผม ทำการเชื่อมนะครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะครับผม นี่นะครับผม ตัวน็อตตัวนี้ก็จะเป็นตัวประคองนะครับ ไม่ให้โยกนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะอ่าอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวล็อกแน่นนะครับ เราก็เอาไปทำการเชื่อมนะครับ เชื่อมเป็นตัวทีนะครับ เพื่อไว้หมุนนะครับ หมุนเข้าหมุนออกนะครับผม เดี๋ยว นี่นะครับผม เราเอาไปเนี่ยนะฮะทำเป็นตัวทีนะครับ ในช่างขอดูหน่อยขอขอดูน็อตหน่อยทำอ่าเดี๋ยวนี้ไว้หมุนนะครับ หมุนให้แน่นนะครับ ให้ล็อกกับเหล็กนะครับ อ่า แล้วก็นี่หมุนเข้าไปเลยครับ เพื่อล็อกกับเหล็กให้แน่นนะครับ เข้าไปเลยปึ๊บ นี่นะครับ อ่าหมุนเข้าหมุนออกได้ครับ ล็อกให้แน่นเลย ปึ๊บ อ่าลองขยับดูแน่นไหม อ่าแน่นครับผมนี่ครับ เราก็ทำเหล็กชนได้เลยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปจ้า พอเสร็จแล้วนะครับผมเราก็มาทำการ เชื่อมติดกับแท่นที่เราทำไว้นะครับ เชื่อมติดไปเลยนะครับผมแต่ถ้าใครอยากถอดได้ก็ทำแผ่นเพจปาร์คเกลียว ได้ครับผมแผ่นถอดถอดสามารถทำให้ถอดได้ก็ได้นะครับผมแต่ของเราไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับ เราจะเชื่อมติดไว้เลยนะครับผม เราก็ใช้งานอยู่ตรงนี้ตลอดอยู่แล้วอ่าเนี่ยครับมันเป็นเหล็กยาวไปนะครับผม นี่นะฮะ ทำการเชื่อมติดได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ช่างเชื่อมนะครับผม ทำตามได้นะครับ ง่ายๆครับผมไม่ยากครับผม แล้วท่านจะตัดเหล็กตรงเป๊ะครับผม เท่ากันทุกตัวครับนะครับทำการเชื่อมครับ เชื่อมติดไปเลยนะครับผม หรือจะเชื่อมติดทำติดกับตัวไฟเบอร์เลยก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ได้ทั้งสองแบบนะครับแต่ของเราทำเป็นแท่นขึ้นมานะฮะ นี่นะ นี้ก็ทำเป็นแท่นนะครับ ปรับระดับเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวตัดให้ดูนะครับผมเสร็จแล้วเดี๋ยวตัดให้ดูนะครับผมว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับผมรอรับชมครับผม อันนี้นะครับผมนี่นะฮะ เราทำการล็อกไว้เรียบร้อยนะครับ นี่แน่น นี่นะฮะดันเหล็กให้ชนตรงนี้นะครับ แล้วก็ล็อกตรงนี้ให้แน่นแล้วก็ตัดได้เลยนะครับ นี่นะครับผม อันนี้เราวัดไว้เก้าสิบเซนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าจะเท่ากันหรือเปล่า เดี๋ยวตัด ลองดูนะครับสองท่อนว่าจะเท่ากันหรือเปล่า อ้าวตัดเลย โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวลองตัดอีกท่อนหนึ่งนะครับผมว่าจะเสมอกันเป๊ะไหม อ่าดันให้ชนเลยนะครับ ดันให้ชนเลยดันให้ชนแผ่นเพจของเราเลย แล้วก็ทำการล็อก เหมือนเดิมครับแล้วก็ตัด โอเค ดูนะครับผมว่าจะเท่ากันไหม นี่นะครับจับตั้งขึ้นปึ๊บ นี่ครับผม เป๊ะเวอร์ครับผมนี่ดูครับผม ทั้งสี่มุมนะครับ เสมอเป๊ะ อ่าเท่ากันครับไปดูใกล้ๆนี่นะครับผมการอ่าตั้งขึ้นมาเราจะตัดเหล็กได้เสมอกันเป๊ะๆนะครับผม โอเคครับผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ